สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงครับ นี่นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับผม มีช่วงโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้นะครับผมก็เลยจะมาแจ้งให้ลูกค้าฟังนะครับผมสำหรับนะครับตัวนี้เลยนะครับผมนี่ ใหม่เงามากเลยนะครับผมตัวนี้ L5018SP นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000นะครับผม 2,000 บาทนะครับ ก็ นี่พิเศษมากนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถทำงานได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดเครื่องคีบอ้อยแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่เครื่องคีบอ้อยนะครับผมบุ้งกีนะครับ ก็พูดง่ายว่าเป็นรุ่นสารพัดประโยชน์ในดวงใจนะครับผม ของการเกษตรนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็สามารถลากเครื่องดัดฟางก็ได้นะครับผม นี่ก็ ทำงานได้ครบวงจรนะครับผมสำหรับ L5018SP นะครับ นี่ถ้าว่าใครนะครับผมอยากจะได้รุ่นดีๆ สารพัดประโยชน์แบบนี้นะครับผมทำได้ทั้งงานไร่งานนานะครับ นี่นะครับผมก็ นะครับผมแนะนำเลยเป็นตัว L50 นะครับ นี่อันนี้ก็พิเศษมากนะครับผมภูผาก็จะมาติดป้ายจองรถให้กับลูกค้าแล้วผมลูกค้าก็ได้ทำเรื่องผ่านไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าจากทางไกลนะครับผม ติดจองเป็นคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้จัดส่งรถกันเร็วๆนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลกุดชุมแสงนะครับผม นี่นะครับ ก็ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000 บาทค่างวดเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมอุปกรณ์ นะครับผมพร้อมติดรถไปเลย 3 ชิ้นนะครับผมตัวรถใบดันดินผ่าหลังแล้วก็โรตารี่นะครับผม ก็สามารถผ่อนสูงสุดได้อยู่ที่ 7 ปี ก็จะมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับ พอถึงรอบปีก็จะได้จ่ายนะครับผมอยู่ที่ 140,000 กับ 6,000 บาทนะครับ ก็จะผ่อนแบบนี้อยู่ทั้งหมด นะครับผม 7 ปีนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากจะวางดาวสูงกว่านี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับผม นี่ค่างวดก็จะถูกลงไปนะครับผม ก็เอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับผมภูผาก็นะครับผมให้จองทางเฟซทางไลน์ได้เหมือนกันนะครับผมเพียงติดต่อมาเบอร์ 061 นะครับ 018 0354 เซลภูผานะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็ออกรถได้เป็นคันๆไปเลย นะครับผม โอเคครับผมดูคลิปแล้วเป็นยังไงครับผมถ้าว่าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลภูผานะครับนี่รถเราก็สต็อกพร้อมไว้นะครับผมพร้อมส่งเลยนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยที่สำคัญ นะครับผมโอเคนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย